ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับวันนี้มี ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ที่เป็นล้อแม็กนะครับล้อ สิบเก้า นิ้วนะฮะมา service โช้คหลัง Ohlins นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ติดตั้งไปกับทาง shop ของเรานะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่มี sub tank นะครับตัวนี้สปริงใหญ่นะครับเหมาะสำหรับ รถที่เป็น touring ปี๊บสามใบนะครับอันนี้ปรับตั้งให้แล้วเนี่ย ถูกใจเลยนะครับอันนี้สปริงบอกไว้เลยนะครับ rare item แล้วนะครับไม่มีผลิต นะครับคนที่เป็นสายแบกนี่ถ้าใส่โช้ค ล้นๆของที่ ติดรถมาไม่ใช่สิ ถ้าใส่โช้คที่มากับสปริง standard ก็จะไม่ค่อยพอนะครับใส่แล้วก็จะห้อยๆนะครับ <coughs> คันนี้นี่ ดูแลอย่างดีนะครับใช้ครบ สองหมื่น โลแล้วก็นำ นำโช้คมา service กับทาง shop ของเรานะครับ หลายๆคนนะครับชอบบ่นว่ารถ touring สูงนะครับขี่ไม่ถนัดจะไปปาดเบาะนะครับผมอยากพามาดูนะครับคันนี้ก็ผู้ขับขี่ก็ มีความสูงที่ไม่มากนะครับ ขับขี่เดินทางระยะไกลๆเนี่ยมันต้องการความสบายแล้วก็ท่านั่งที่ เหมาะสมนะครับเหมาะสมในที่นี้คือ นั่งแล้วจะต้องไม่จม นะครับคันนี้นอกจากไม่ปาดเบาะแล้วยังไปเสริมฟองน้ำเสริมอะไรให้มันนั่ง นุ่มสบายอีกนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ชอบจะไปปาดเบาะนะพอปาดแล้วมันจะเสียความนุ่มไปเลยนะครับแล้วนั่งแล้วก็จะจมๆด้วยนะฮะมันจะปวดเมื่อยนะเข่าก็จะงอมากขึ้นนะครับ ตำแหน่งของแฮนด์อะไรเงี้ยก็จะ จับไม่ค่อยถนัดนะครับมันจะเมื่อยปวดบ่าปวดเข่าปวดเอวนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราถอดออกมาจาก ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้เป็น เก้าหนึ่งหก นะมี sub tank นะครับตัวนี้สปริงเป็นสปริงใหญ่นะครับเป็นสปริงใหญ่สปริง rate อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันนะฮะ rare item แล้วนะครับหาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าไม่มีแล้วในประเทศไทยนะครับไม่ผลิตแล้วไปครับไปล้างทำความสะอาดกันแล้วก็ถอด service น้ำมันกันนะครับ ขี่มาแป๊บๆนะ สองหมื่น กว่าโลนะครับ นะได้ขี่น่าอิจฉามากเลยผมอยากขี่เที่ยวมากเลย ชิ้นส่วนโช้คนะครับ เราก็ถอดมาทำความสะอาดทั้งห้อง แก๊สนะครับแล้วก็ห้องน้ำมันนะครับ เราสามารถที่จะถอดได้เพราะว่าเรามีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการ service โช้คของ Ohlins นะครับ ก็สามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้หมดจดนะครับแล้วก็ประกอบกลับได้ตามมาตรฐานนะครับ สิ่งที่จะพามาดูนะครับ นี่คือโช้คที่ใช้งานมา สองหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็ นำมา service นะ ก็ยังไม่พบความสึกหรอเกิดขึ้นนะครับ สึกหรอเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากพวกโช้คเก่านะครับ ที่ไม่ยอม ไม่ยอม service คือใช้ไปยาวๆเลย จนกระทั่งมันรั่วแล้วก็ ส่งมา ส่งมาซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่าไปทำร้านแบบราคาถูกมาเขาลักไก่นะครับ เขาไม่ใช้น้ำมันโช้คของ Öhlins เขาใช้น้ำมันไฮดรอลิกใช้อะไรอย่างงี้ ประสิทธิภาพในการหล่อลื่นนะครับ ฟังชัดๆนะครับ ประสิทธิภาพในการหล่อลื่นมันไม่เท่าของ Öhlins นะครับ มันก็จะทำให้ กระบอกนะครับ ภายในนะครับ พวกนี้สึกหรอนะครับ สึกหรอ เสียดายไม่ทันเลย ใช่ไหมฮะ เสียดายไม่ทันเลย หลายๆคนนะครับร้องรู้งี้นะครับ รู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้นะครับ คุณไปทำของราคาถูกๆมา เขาก็เอาโช้คคุณไปฝึกมือนะครับ ฝึกมือนะครับ ก็ไม่ได้อิงตามสเปค <coughs> อย่างช่างเทคนิคที่ service โช้ค Öhlins โดยตรงนะครับ เขาก็จะใช้น้ำมันของ Öhlins นะครับ ราคาเหมือนสูงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า น้ำมันของ Öhlins ราคา ลิตรละพันกว่าบาทนะครับ มันไม่ใช่น้ำมันไฮดรอลิกลิตรละร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เขาใช้ลิตรละพันกว่าบาทมาทำราคาถูกๆทำไม่ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นสีของน้ำมันนะครับ ที่แตกต่างกันชัดเจนเหลือเกินนะครับสำหรับน้ำมันโช้ค Öhlins นะครับ เก่ากับใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ประกอบโช้คเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนแก๊สนะครับ ด้วยเครื่องมือนะครับ ของ Öhlins และน้ำมันของ Öhlins นะครับ คือถ้าไม่ได้มีตามนี้ก็โช้คก็จะไม่กลับไปนุ่มนวลเหมือนเดิมนะ ถ้าโชคร้ายจัดๆเลยนะฮะ ก็ไปโดนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เห็นก็ของถูกนะครับ หลายคน ไปทำมาแล้วก็เอามาแก้นะครับ ก็เสียสองต่อนะครับ อันนั้นฟังดูโอ้ถูกจังนะครับ ถูกจังราคาแค่ ราคาแค่ไม่กี่ร้อยหรือพันต้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เอาไปให้ฝึกฝีมือเรียบร้อยนะ กลับมาก็ไม่นุ่มนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา ประกอบกลับเข้าไปนะครับ <coughs> เซตน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เซตแก๊สเรียบร้อย แรงดัน high pressure นะครับ จะสังเกตได้ว่าโช้คที่มีแรงดันนะครับ ก็ จะมีเสียงการปรับจังหวะ rebound ที่ดังชัดเจน เห็นไหมฮะ เสียงดังชัดเจนทุกรอบนะครับ จังหวะการปรับก็อยู่ประมาณ สามสิบ คลิกนะครับ เพราะว่าโช้ค Öhlins นี่มีมีจังหวะการปรับที่ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ถ้าโช้คที่ปรับได้ไม่กี่รอบเนี่ยก็คือ <coughs> ปรับแค่ หนึ่งรอบหรือสองรอบเนี่ยก็จะมีผลมากนะครับ อันนี้คือปรับได้ละเอียดยิบเลยนะครับ จุดเด่นของ เก้าหนึ่งหก นะครับ ก็คือสามารถที่จะปรับจังหวะ compression ได้นะครับ ที่ตัวกระปุกแก๊สนะครับ อันนี้เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานำไปทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ประกอบสปริง แล้วก็ประกอบใส่รถก็พร้อมที่จะส่งมอบนะครับ โช้ค Öhlins นะครับ ไม่ได้เป็นอมตะนะครับ ใช้งานแล้วจะต้อง ทำการ service level หนึ่งนะครับ ถ้ารั่วนะครับ เราก็มีอะไหล่นะครับ สามารถที่จะซ่อมบำรุงกลับไปให้ Öhlins กลับมา เป็น Öhlins อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ด้วยอะไหล่แล้วก็นะครับ เครื่องมือของ Öhlins น้ำมัน Öhlins นะครับ ก็โช้คยี่ห้อไหนก็ควรจะใช้น้ำมันค่ายนั้นนะ อย่างไวท์เอเขาก็มีน้ำมันของเขานะครับ ก็ พิจารณานะครับ เลือกเอาตามเพื่อนๆสะดวกนะครับ แต่ให้ผมแนะนำคือ โช้ค Öhlins ก็ควรที่จะซ่อมบำรุงโดยช่างเทคนิคผู้มีความรู้ความชำนาญนะครับ ไม่ใช่ร้านที่ ดู YouTube แล้วก็มี YouTube Certificate นะ คืออุปโลกตัวเองว่าเป็นช่าง ซ่อมนะครับ โดยการดู YouTube เยอะๆนะ มันตลกนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต่อไปก็ไม่ต้องเรียนหมอนะฮะ เราก็ดูเอานะ ดูดู YouTube คุณก็เป็นคุณหมอ YouTube ได้นะครับ ไปครับนำไปล้างทำความสะอาดกัน ครับก็นำมาล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะไปประกอบกับนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service โช้คนะครับ Öhlins นะครับ เอช โอ เก้าหนึ่งหก ให้กลับไปเป็น Öhlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม รับประกันว่ามันนุ่มนวลเพราะว่าเราเปลี่ยนน้ำมันนะครับ น้ำมันของเก่าเนี่ยมันเสื่อมสภาพมันก็จะทำให้โช้คเราเนี่ยไม่นุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการหล่อลื่นภายในนะครับ คุณสมบัติการทนความร้อนนะครับ มันก็จะ drop ลง การหล่อลื่น drop ลงปุ๊บเนี่ยความสึกหรอก็จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าอย่ารีรอนะครับ ที่จะส่งโช้ค Öhlins นะครับ ซึ่งเป็นโช้คที่พรีเมียมคุณภาพระดับโลกนะครับ มา service นะครับ เราโชคดีนะครับที่ได้มีโรงงานมาตั้งในไทยนะทำให้เราสามารถที่จะซื้อสินค้าได้ใน ราคาย่อมเยานะ ไม่โดนภาษีนำเข้าแพงๆนะฮะสำหรับคนที่ซื้อของนำเข้าจะรู้เลยนะ ต้นหนึ่งเนี่ยสามหมื่นปลายสี่หมื่นกว่านะครับ แพงมากนะครับ ก็ประกอบตามมาตรฐานนะครับ ไข torque นะครับ ลูกสูบวาล์วนะครับ วันนี้รีบๆนะเลยไม่ได้ถ่ายละเอียดนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะครับ โช้ค Öhlins นะครับ O เอช โอ เก้าหนึ่งหก นะครับ สวยงามนะ สปริงสีเหลืองนะครับ เห็นตัวเลขแล้วก็ชื่นใจนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน หายากมากเลย rare item แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตั้งใส่รถนะครับ เราก็ทำการห่อนะครับ ห่อกระปุก sub tank นะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดรอยนะครับ ก็ สวยงามนะครับ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งผมจะพูดให้ฟังนะ ปกติก็อาจจะไม่ค่อยมีใครสังเกต เห็นไหมฮะว่าแกนโช้คนะครับ มันอยู่ข้างล่างนะครับ การที่แกนโช้คอยู่ข้างล่างเนี่ย มันก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันไม่เก็บน้ำนะครับ น้ำ ไหลลงนะครับ มันจะไม่ไปขังในกระบอกนะฮะ ก็โช้คก็จะไม่สึกหรอไม่เสียหาย บางโมเดลนะครับ หงายขึ้นแบบนี้นะครับ น้ำเข้าไปขังในกระบอกนะครับ ก็ไม่เป็นผลดีนะครับ เปิดมาส่วนใหญ่ก็จะเจอคราบ สนิมเศษฝุ่นเศษดินนะครับ
เขามองอะไร ผมว่า ต้องค่อยๆเข้าไปเพราะว่าคนข้างหน้าแบบเยอะมากจริงอ๋อตอนนี้ที่มันนานเพราะว่าเราต้องได้เห็นจากมุมสูงนะฮะรอแป๊บ ถึงลิฟต์แล้วในที่สุดเราก็มาถึงลิฟต์จนได้นะครับคุณผู้ชม
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ service โช้ค Ohlins นะครับ Ho เก้าหนึ่งหก <coughs> ใน CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ สนใจก็ ส่งมา service กันได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งเคอรี่มานะครับ ใช้เวลา service ก็ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ผมพยายามจะทำให้เสร็จให้เร็วนะฮะเพื่อที่จะได้ มีคิวให้กับเพื่อนๆท่านต่อๆไปนะครับ ผมไม่ชอบดองงานนะครับ ผม <coughs> รับปุ๊บทำเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ